รีวิวหูฟัง Edifier WH950NB หูฟังลูกคุณหนูนะครับที่ระบบเสียง ระบบไมค์และ Noise Cancelling นะครับสุดจัดมันจะได้ขนาดนั้นเลยไหมนะครับขนาดไหนเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวไอ้มาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างแรกต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะชื่อรุ่นว่า Edifier นะครับ WH950NB เป็นหูฟังแบบครอบหูหรือว่า Over Ear นะครับที่ใส่เข้ามาแบบนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นแบรนด์ Edifier นะครับและเป็นซีรีส์ W นะครับที่ถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดณตอนนี้ที่มีอยู่เลยนะครับเป็นตัวท็อปปุ๊บๆนะและบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นสายคุณหนูนะเพราะว่านี่ฮะเธอดึงด้วยความดีไซน์หลายๆอย่างมันนะดูดีดูมีชาติตระกูลแถมยังได้รับนะครับตัวของรางวัล Red Dot Winner ปี 2023 ด้วยนะครับเป็นรางวัลจากเรื่องของการออกแบบตัวนี้ก็ได้มาซึ่งดูสวยจริงนะซึ่งสีนี้เป็นสีขาวนะครับตัดทองจริงๆจะมีสีดำด้วยแหละนะแต่ไอ้เลือกสีขาวตัดทองมันดูแบบว่าละมุนตุ้นนะลูกคุณหนูดี ซึ่งเรื่องของเสียงแต่ที่ลองฟังลองเล่นมาแล้วนะครับตัวนี้ถือว่าทำได้ดีเรื่องของลำโพงด้วยแล้วก็ระบบ noise cancelling ด้วยและได้ชื่อเสียงจาก Edifier มาด้วยหลายคนเคยได้ยินอยู่แล้วนะกับการที่ทำหูฟังราคาที่คุ้มค่ากับคุณภาพที่เกินค่าตัวไปเยอะเลยนะครับอย่างแรกมาดูกันที่ตัวของดีไซน์ดูกันที่วัสดุต่างๆกันก่อนแล้วกันนะครับตัวหูฟังตัวนี้จากที่ลองใส่มานะครับสบายมากเพราะว่าตัวโฟมตัวนี้นะครับเขาเป็นแบบ Memory Foam นะครับที่คอยซับนะครับแรงกดนะหรือว่าถ้าเราเนี่ยเอาแบบว่านุ่มๆนะกดตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยสักแป๊บนะมันจะมีการคืนตัวเด้งขึ้นมานะครับ ซึ่งถือว่าใส่แล้วไม่แบบว่าบีบหูจนเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้หนักหูด้วยนะครับผมด้านบนไอ้นี้ก็เป็น Memory Foam เหมือนกันนะครับผมเอาไว้วางบนหัวแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกว่าเจ็บหัวเนาะด้านแกนตรงนี้นะครับเขาเป็นโลหะเสริมพลาสติกขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับเพื่อให้มันแข็งแรงรองรับการใช้งานได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะพับต่างๆแล้วพกพาใส่กล่องนี่ถ้าเราสามารถใส่พับแล้วก็พกพาไปที่ไหนก็ได้ด้วยนะ ซึ่งหนึ่งจุดเด่นที่อยากจะเล่าของตัว Edifier นะครับ WH950NB ตัวนี้นะครับคือเรื่องของการตัดเสียงรบกวนหรือว่า noise cancelling นะครับถือว่าเป็นหูฟังครอบหูตัวหนึ่งที่ตัดเสียงรบกวนได้ดีเลยนะครับใส่เข้าแบบนี้นะมันจะมีปุ่มนะครับตัว M ให้เรากดนะมันสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนได้หรือว่าโหมด transparency ก็ได้นะครับซึ่งการตัดเสียงรบกวนของตัวนี้นะโอเคเลยนะครับเวลาเราไปขึ้นบนเครื่องบินนะครับหรือว่าอยู่บน BTS ต่างๆอยากจะได้ความเป็นส่วนตัวเราใส่อย่างเงี้ยแล้วก็เล่นโทรศัพท์ของเราไปนะครับตัดเสียงรบกวนเสียงรอบข้างเสียงอึ่งๆของเครื่องบินนะครับเสียงอึ่งๆของรถไฟฟ้า BTS กำลังรึกๆลอดอุโมงค์ไปถือว่าตัวนี้ตัดได้โอเคนะอันนี้เทียบเลยพูดตรงๆนะในฝั่งของ AirPods อย่างเงี้ยเฮ้ยมันเทียบได้นะ AirPods Max อย่างเงี้ย AirPods Pro ตัดเสียงได้ใกล้เคียงกันเลยนะฮะใกล้เคียงกันเลยถือว่ากับงบราคาตรงนี้เนี่ยตัวของ Edifier นะครับ WH950NB ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งที่ตัดเสียงรบกวนได้ดีอีกหนึ่งจุดที่อยากจะ พูดถึงเลยก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงของตัวนี้เนี่ยหลายคนน่าจะอยากรู้ว่าราคา 6,000 เสียงมันได้ถึงขนาดไหน อันนี้อย่างแรกเลยนะ ถ้าตัวนี้เอามาต่อกับมือถือที่รองรับตัวของไฟล์นะครับ LDAC ซึ่งมันเป็นการเล่นเสียงแบบ Wireless คุณภาพสูง อย่างตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra ตัวนี้นะครับ ก็รองรับเหมือนกัน เพียงแค่ต่อไปที่บลูทูธนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Edifier นะครับ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สามารถที่จะทำให้การเชื่อมต่อตัวนี้เนี่ย เปิดเป็นไฟล์ LDAC ตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดปิดในบลูทูธตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าไปดูที่แอปพลิเคชันของเขาเนาะ Edifier Connect นะครับ แล้วไปตั้งค่านิดหน่อย ก็สามารถที่จะเลือกเล่นเสียงได้อยู่ที่ 96 กิโลเฮิรตซ์ได้เลยนะครับหรือว่าจะเลือกเป็น 48 กิโลเฮิรตซ์ก็ได้ อันนี้ก็สามารถเล่นเสียงที่มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น บอกเลยถ้าได้ลองเปิดปุ๊บแล้วหรือว่าใช้กับมือถือที่เปิดระบบนี้ได้เนี่ย เฮ้ย ตัวนี้จะเล่นเพลงได้ดีขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเลยนะครับ แต่นี้ต้องบอกก่อนนะ ในฝั่งของมือถือ Android เนี่ยหลายรุ่นนะครับ ราคาหลักหมื่นต้นๆขึ้นไป ก็มีระบบนี้เปิดให้ได้ละ แต่ในฝั่งของ iPhone นะครับ ยังไม่มีการรองรับตัวของไฟล์ LDAC ตรงนี้ต้องพิจารณานิดหนึ่งแต่นะครับ ถ้าใครสามารถเชื่อมต่อเป็นแบบสายจะได้คุณภาพ LDAC ตรงนี้ไปเต็มๆเลย ถึงแม้จะเป็น iPhone ก็ตามนะครับ iPhone ไม่ได้รองรับตัวของ LDAC ตรงนี้ผ่านตัวของหูฟังบลูทูธ Wireless ตรงนี้เฉยๆนะครับผมแต่สายเนี่ยรองรับได้อยู่นะ อีกหนึ่งจุดของคุณภาพเสียงตัวนี้นะครับเขารองรับตัวของไฟล์ Hi-Res Audio นะครับที่เป็นไฟล์คุณภาพเสียงแบบจัดเต็มแบบเหมือนกับห้องอัดเลยอะแล้วถ้าเราไปใช้แอปพลิเคชันนะครับที่รองรับไฟล์ตรงนี้ด้วยอย่างตัวของTidal นะครับที่เป็นเพลงแบบต่างประเทศที่เขาเอาไฟล์แบบ master นะถ้าใครซื้อแพ็กเกจแบบว่าอัพแบบเต็ม max แล้วเนี่ยสามารถเปิดไฟล์ตรงนั้นได้เนี่ยเฮ้ยก็จะได้รับความเต็มอิ่มเต็มอรรถรสนะครับผมของไฟล์แบบ Hi-Res Audio ตรงนั้นมาอีกนะครับดีเอาเรื่องจริง แล้วเรื่องของ Mood and Tone ของเสียงที่ตัวนี้เนี่ยแสดงออกมาจากที่ได้ลองฟังแล้วนะครับ มันก็แปรผันตรงกับหน้าตาของน้องเขาเลยหน้าตาน้องเขาแบบว่าดูคุณหนูใช่ไหมโทนเสียงของตัวนี้นะครับที่เล่นออกมาเนี่ยจากฟังเพลงหลาย ๆ เพลงนะเฮ้ยมันก็จะออก mood คุณหนูเหมือนกันนะอ้าว mood คุณหนูคือยังไง มันจะออกแนวนุ่มๆนวลๆฟังเพลงได้แบบเพลินๆนะครับ ถ้าใครฟังแนวแบบว่าอิ้งค์ วรันธรเอิร์ธ ภัทรวี หรือว่าเพลงออกแนวแบบชิลๆฟังได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเฮ้ยบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะเพราะว่า1นะครับเรื่องของเสียงเบสเสียงเบสตัวนี้มีแบบกลมๆนะเล่นมาปึ๊กปักปึ๊กปักแต่ใครอยากจะได้ที่เบสแบบบอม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 ฟังแล้วหัวโยกอย่างเงี้ยตัวนี้อาจจะให้ไม่ได้ต้องบอกก่อนนะตัวนี้อาจจะให้ไม่ได้รวมไปถึงเสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับตัวนี้มีให้มาอยู่ในระดับกลางๆแต่อาจจะไม่ได้พุ่งแบบจี๊ดพุ่งแหลมๆขนาดนั้นนะครับโดยรวมตัวนี้ถือว่าออกแนวนุ่มๆคุณหนูคุณหนูนะครับเน้นฟังแนวแบบว่า R&B แนวประมาณนั้นแต่ถ้าใครเอาไปฟังแบบร็อกอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นร็อกที่ดูนุ่มๆไปนะแต่จริงๆคือเราสามารถที่จะไป แต่งเสียงได้อีกทีนะครับในแอปพลิเคชันของเขาได้นะ Equalizer ที่ทุกคนอยากจะให้เขาเป็นแต่เสียงแบบว่าเดิมๆโรงงานมาเลยอะนะครับมันก็จะออกโทนคุณหนูคุณหนูหน่อยแล้วกัน และอีกหนึ่งจุดนะครับที่ตัวนี้มีเสริมขึ้นมาก็คือในเรื่องของโหมดหลาย ๆ โหมด อย่างเช่นโหมดของเรื่องการเล่นเกม ตัวนี้มีโหมดเกมมาให้ในตัวของแอปพลิเคชันเขาด้วยนะครับผมที่สามารถจะทำให้การ delay มันลดน้อยลงไปนะครับแต่มันก็ยังคงทิ้งความ delay อยู่ประมาณนึงนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องชั่งใจนิดหน่อยมันเหมาะกับการเอาไปฟังเพลงซะมากกว่าดูหนังฟังเพลงแบบนี้เปิดเป็น LDAC เสริมไปหรือว่าถ้าใครเปิดเป็น LDAC แล้วเปิดโหมดเกมเนี่ยอันนี้มันจะมีการขัดแย้งกันนิดนึงต้องไปปิดโหมด LDAC ก่อนนะครับถึงจะเปิดโหมดตัวของเกมโหมดตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวลองให้ลองฟังดูแล้วกันว่ามัน delay ประมาณไหนเพื่อนๆรับไหวหรือเปล่ากับการ delay ประมาณนี้นะครับกับอีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นจุดชูของตัวนี้เหมือนกันอย่างที่บอกเรื่องของไมโครโฟนนะฮะหูฟังแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนะบางคนบอกหุยหูฟังแบบนี้เขาเอาฟังเพลงอย่างเดียวรับโทรศัพท์ไปเสียงก็ไม่ค่อยดีหรือเปล่าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไมค์ของเขาเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะซึ่งถ้าไปเทียบกันในตลาดนะครับราคาหลักหลายหมื่นเขาอาจจะได้ไมค์ที่เยอะขึ้นแต่ไมค์4ตัวตัวนี้เป็นไมค์4ตัวที่คุณภาพมากๆเลยนะเวลาเอาไปคุยโทรศัพท์นะครับหรือว่าใครจะเอาไปเขาเรียกว่าไงอะประชุมวิดีโอคอลต่างๆแล้วอยากจะใส่ตัวเนี้ยปกติเวลาประชุมวิดีโอคอลต้องพึ่งไมค์แยกขึ้นมานะแต่ที่ลองนะครับทั้งคุยโทรศัพท์หรือว่าเอาไปอัดเสียงเฮ้ยเสียงมันทำได้ดีเลยนะเรื่องของการตัดเสียงรบกวนด้วยความชัดของไมค์ที่น้องเขาเก็บเสียงได้เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่เจ๋งแจ๋วสุดจ้าบจบจริงกระดิ่งโจเลยทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวให้ลองฟังดูนะว่ามันเป็นตามที่ตี๋ iceบอกจริงๆหรือเปล่านะลองเช็คดูแล้วกันนะครับผมในเรื่องของไมโครโฟนตัวนี้
โอเค อันนี้คือการนะครับลองให้ทุกคนได้ฟังเสียงไมโครโฟนของตัวหูฟังเสียงที่ได้ออกมาคือโอเคนะ เวลาจะเอาวิดีโอคอลหรือว่าประชุมเนี่ยเสียงออกมาได้ดีเลยรวมไปถึงการตัดเสียงด้วยนะครับ อันเนี้ยคือเปิดเพลงนะครับของ Doja Cat ข้างๆนี่แหละถ้าพูดไปได้ยินไหมยังไงก็บอกด้วยแล้วกันนะเจ๊ก็ไม่ได้ใจ คิ <laughs> ดว่าไม่ได้ยินแหละ
แล้วเรื่องของระยะเวลาการใช้งานกันบ้างล่ะนะครับเห็นสวยๆน่ารักสีแบบนี้แล้วเนี่ยระยะเวลาการใช้งานนานไหมเผื่อใครจะต้องพกไปต่างจังหวัดหรือว่าบินไปต่างประเทศนะครับตัวนี้นะถ้าเรานะครับเปิดระบบตัดเสียงรบกวนหรือว่า noise cancelling ก็จะใช้งานได้นะครับรวมๆประมาณ 35 ชั่วโมง ตัวนี้เนี่ยถ้าเรามีเวลาชาร์จแบบเร็วๆเลยนะ ตัวนี้เป็นสาย Type C นะครับชาร์จแบบเร็วๆไปเลย ตัวนี้แค่ 10 นาทีสามารถฟังต่อได้อีก 7 ชั่วโมง และถ้าอยากจะชาร์จแบบให้มันเต็มไปเลยใช้ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ก็สามารถเอาไปฟังต่อได้เต็มๆยาวๆ กับการตัดเสียงรบกวนนะ 35 ชั่วโมง หรือว่าถ้าใครนะครับผมฟังเฉยๆไม่เปิดตัดเสียงรบกวนก็ได้อ่ะได้ยินเสียงรบกวนนิดหน่อยแต่อย่าขอฟังนานๆ ถ้าไม่เปิด noise cancelling นะครับผมเอาแบบว่าธรรมดาเฉยๆเลยนะ ตัวนี้นะครับสามารถฟังได้สูงสุดไปเลยนะครับ 58 ชั่วโมง หรือว่าประมาณ 2 วันกว่าๆก็พกไปต่างประเทศพกไปต่างจังหวัดได้สบายหายห่วงนะครับ มีกระเป๋าใส่ไว้ให้ด้วยนี่ลืมบอกกระเป๋าเขาจะมีคู่มงคู่มือมีสาย 3.5 นะฮะให้มาในกล่องด้วยแล้วก็มีตัวของตัวแปลงเอาไว้เสียบแจ็คบนเครื่องบินให้ด้วยนะมีอยู่ในกล่องเหมือนกันนะครับเผื่อใครต้องเดินทางอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่เขาใส่ใจเข้ามาเผื่อคนที่ต้องการเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เสียบบนเครื่องบินเนาะมีให้อยู่แค่เป็นหนึ่งกิมมิกนะครับที่เสริมเข้ามาว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเสียงดีและไมค์ดีและตัดเสียงรบกวนดีและแบตอึดอีกต่างหากเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้เฮ้ยถ้าใครใช้ Android นะเขามีตัวของ Pop Up การเชื่อมต่อเด้งมาให้เลยนะครับเอาวางใกล้ๆปุ๊บนะเปิดเครื่องตึ้งแล้วเปิดหาตัวของบลูทูธปุ๊บเนี่ย Android เด้งขึ้นมาเจอได้เลยนะครับรวมไปถึงตัวนี้สามารถที่จะสวิตช์นะครับไปต่อกันได้2เครื่องต่อ2เครื่องปุ๊บฟังเครื่องนี้อยู่ปึ๊บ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 แล้วอยากจะมาฟังอีกเครื่องหนึ่งอย่างเครื่องหนึ่งเป็น Android เครื่องหนึ่งเป็น iPhone นะครับเชื่อมต่อ iPhone เรียบร้อยสวิตช์เข้ามาฟังใน iPhone ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายตัวนี้เนี่ยเขาก็มีระบบรองรับตัวนี้ไว้ให้ด้วยเหมือนกันนะครับเอ้ยสรุปโดยรวมเลยแล้วกันในตัวของ Edifier นะครับ WH950NB ตัวนี้บอกเลยว่าชอบเลยจริงถ้าใครชอบสีดำก็จะเท่ๆกว่านี้หน่อยอันนี้ก็คือแบบแนวแบบว่าเฮ้ยลูกคุณหนูฟังชิวๆอยู่บนรถโรลส์รอย <laughs> ขนาดนั้นเลยนะก็เรื่องเสียงก็รู้สึกว่าเฮ้ยถูกจริตอยู่เหมือนกันแล้วก็ดีไซน์เขาก็สวยด้วยนะครับบางคนคิดว่ายังไงแต่เนี้ยต้องบอกเลยนะมันเพราะมันเป็นเรื่องของเสียงเนาะมันก็อยู่ที่ความรู้สึกส่วนตัวอีกนิดนึงบางคนอาจจะลองไปเดินนะครับจากของจริงดูก่อนก็ได้ในฝั่งของ Edifier นะฮะตัวนี้นะลองไปดูนะครับมีหลากหลายที่เลยให้เพื่อนๆได้เข้าไปลองดูนะครับหรือว่าถ้าใครฟังที่ไอ้ปุ๊บแล้วเอ้ยมันก็ตอบโจทย์ดีนะมันก็โอเคนะอยากจัดเลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะครับ Edifier WH950NB ตัวนี้ไว้ที่ใต้คำอธิบายเลยแล้วกันนะครับผมยังไงก็เข้าไปดูรายละเอียดเสริมเพิ่มเติมดูราคาเพิ่มเติมกันอีกหน่อยก็ได้เผื่อบางทีมันจะลดลงไปอีกนะครับผมลองกดดูแล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆนะช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยหลายๆคนที่กำลังมองหาหูฟังแบบครอบหู Over Ear ตรงนี้อยู่เนี่ยก็จะได้เอาตัวของ Edifier นะครับตัวนี้นะรุ่นนี้เลยตัวท็อปจัดๆในรุ่นของ W ตัวนี้เนี่ยไปให้เขาได้พิจารณาลังเลเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับฝากด้วยแล้วกันนะโอเคประมาณนี้อย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับ channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตและเจอรีวิวดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนั่นเองสำหรับคลิปนี้แจ๊ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ